สวัสดีครับ เรามาพบกับ ห้า อันดับอาชีพเสริมช่วงโควิด มีอะไรกันบ้าง มาดูกันเลย ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดอย่างแพร่หลายนะครับ อาหารก็เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งการมีวัตถุดิบที่หลากหลายเนี่ยเก็บไว้ในบ้านเพื่อทำกับข้าวกินเอง หรือว่าจะแบ่งปันเพื่อนบ้านนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าจะได้ลดกิจกรรมการออกนอกบ้านเพื่อแบบว่าป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ เพราะการได้รับประทานผักที่เราปลูกเองเนี่ยดูแลเองเราก็มั่นใจครับว่า ผักของเราเนี่ยปลอดภัยปราศจากสารพิษตกค้าง และยังดีต่อสุขภาพของเราอีกด้วยครับ อาชีพเสริมในอันดับถัดไปนะครับ ก็จะเป็นสินค้าจำพวก crafting ครับ crafting คืองานฝีมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถักกระเป๋าหรือว่าทำหน้ากากอนามัยนะครับ จากเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็เนื่องจากการแพร่หลายของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ หน้ากากอนามัยก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่สามารถป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นะครับ ก็ถือว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในยุคปัจจุบันนะครับ นอกจากจะป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แล้วเนี่ยยังป้องกันฝุ่น หรือว่าควันพิษหรือว่ามลภาวะทางอากาศที่ส่งผลเสียต่อร่างกายเรานะครับ อันดับถัดไปนะครับก็คือสินค้าจำพวกขนมหรือว่าเบเกอรี่นะครับ หลายคนนะครับก็ใช้ช่วงเวลาโควิดเนี่ยได้ศึกษาการทำขนมหรือว่าทำเบเกอรี่ และดูเหมือนว่าการทำเบเกอรี่นะครับก็จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วงนี้นะครับ อันดับถัดไปนะครับก็จะเป็นครีเอเตอร์หรือว่าขายของออนไลน์นะครับ ยิ่งสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดมากขึ้นนะครับ คนก็ยิ่งหันมาใช้บริการช้อปปิ้งออนไลน์กันมากขึ้น เราอาจจะลองหยิบจับของที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมาขายบนเว็บก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ขายบนโซเชียลมีเดีย อย่างเช่น Facebook ไลน์ ไอ จี ลองดูกันไหมครับ ในส่วนของ Content Creator นะครับ ก็มีหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำสติกเกอร์ไลน์ขาย หรือว่าทำเว็บไซต์ทำช่อง YouTube ขาย หรือว่าทำคอนเทนต์ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ ก็สามารถสร้างรายได้ได้เช่นกันครับ ต่อไปนะครับ อันดับสุดท้ายก็คือการสร้างคอร์สเรียนหรือว่า e-learning นั่นเองครับ e-learning นะครับก็จะเป็นการเรียน ออนไลน์นะครับในเรื่องของ ที่เราสนใจครับ ข้อดีของ e-learning มีมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจะเรียนตอนไหนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเรียนจากที่บ้านที่ทำงานหรือว่าสถานที่ต่างๆก็ได้ครับ เป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ แล้วอีกทั้ง e-learning เนี่ยครับ ก็จะเป็นการเรียนแบบมีสื่อมัลติมีเดียเข้ามานะครับ ก็คือจะมีวิดีโอ มีรูปภาพ ทำให้สื่อการสอนนะครับ มีความน่าสนใจมากขึ้น อีกทั้งยังมีความทันสมัย หรือว่าช่วยเผยแพร่ผลงานอีกนะครับ ว่าทุกคนสามารถเข้าถึงสื่อการสอนพวกนี้ได้อย่างง่ายดายครับ ขอแค่มีโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็สามารถเข้าถึงสื่อการสอนได้แล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หวังว่าคลิปสั้นๆ คลิปนี้จะมีส่วนช่วยเพื่อนๆ ในการเลือกอาชีพเสริมหรือว่า activity ที่เพื่อนๆ จะทำในช่วงโควิด สิบเก้า นี้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ทุกคนครับ สวัสดีครับ